มอบตัวสำหรับนักเรียนที่มาวันนี้นะครับ และก็จุดที่ 4 คือจุดรายงานตัวนะครับ ตรวจสอบเอกสารครบไหมครับ
ให้ไปรายงานตัวในจุดที่ 2 นะคะ ที่หน้าเวที
อนุชา แล้วเดี๋ยวคุณแม่นะคะเตรียมมารับอาหารนะคะ
รายงานตัวครับ
นะคะ ค่ะ แล้วค่ะ
แล้วก็ ผู้ปกครองก็จะเดินทาง180
โอ้หลายอยู่ดิ หลายอยู่หลายอยู่
ครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์54โดยการนำของท่านผู้อำนวยการยุทธพงศ์วงทองฤดูการครูคณะครูก็ยินดีต้อนรับ ผู้ปกครองลูกนักเรียนนะครับเข้าสู่โรงครัวราชประชานุเคราะห์นะครับสำหรับนะครับลูกๆที่มาถึงผู้ปกครองที่มาถึงแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตเรียนแจ้งขั้นตอนแนวปฏิบัติ นะครับเพื่อทำพิธีปฐมนิเทศนักเรียนใหม่และผู้ปกครองเพื่อรับฟังนโยบายการจัดการเรียนการสอนปีการศึกษา 2566 นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองและลูกนักเรียนนะครับที่ผ่านกิจกรรมหรือขั้นตอนทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญขึ้นหอประชุมเทพประธานนะครับแล้วก็หลังจากที่เราประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาตรวจสอบรายชื่อนะครับกิจกรรมทักษะชีวิตนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับที่ ได้ยื่นเอกสารเอกทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญขึ้นที่หอประชุมนะครับเพื่อรับฟังนโยบายภาคบ่ายนะครับเราก็จะมีกิจกรรมค่ายทักษะชีวิตนะครับแล้วก็จะมีการเข้าค่ายเพื่อปรับนะครับพฤติกรรมก่อนที่จะเข้าสู่การอยู่ในเรือนนอนนะครับเชิญที่หอประชุม
ทั้งวุฒิม.6 และวุฒิปวช นะครับเพราะเราทำความตกลงร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญในการจัดหลักสูตรทวิเขาเรียกว่าทวิศึกษา ตอนนี้เราเปิดอยู่2โปรแกรม ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจและการท่องเที่ยวและโรงแรมไปสมัครไปทำงานหรือไปเรียนปริญญาตรีในสาขานี้เปิดอยู่2สาขาก็ขอท่านได้คุยกับลูกนะครับเป็นโอกาสเดียวเท่านั้นและมีโรงเรียนเดียว ที่ทำได้ เรียนที่เดียว จะได้สองวุฒิจบมา ได้ปวชด้วย ได้ วุฒิม.6 ด้วยท่านไม่ต้องกลัวลูกท่านจะเหงา นะครับเรามีเทคโนโลยีมีห้องคอมพิวเตอร์ เสาร์อาทิตย์เรามีตลาดทุกวันอยู่ข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็นตลาด ให้กับท่านผู้ปกครองที่มีความ จำเป็นต้องหารายได้เลี้ยงลูก ไม่มีที่ทำมาหากินเราก็มีห้อง ให้ท่าน มาประกอบอาชีพได้งั้นใครที่มีอาชีพและอยากสนใจมาติดต่อที่หลวงตาจะขึ้นคิวไว้ให้แต่ตอนนี้รู้สึกจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราตัวเองเล่าให้ท่านฟังมีความ เป็นไปของโรงเรียนท่านใดที่เข้ามาในเมืองไม่อยากกลับอยากมานอนเฝ้าลูกก็มีที่พักให้ครับเขาเรียกว่าโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน 904 ซึ่งจะฝึกลูกของพวกเราให้เป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะนะครับตามวัตถุประสงค์ของ สังคมเรา สิ่งที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้ ก็อยากให้ผู้ปกครองได้มั่นใจว่าท่านคิดถูกแล้ว ที่ท่านนำบุตรหลานมาอยู่ที่นี่นะครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพวกเราดูแลลูกท่านเหมือนลูกของพวกเรา ดูแลกว่าผมพูดจริงๆผมคิดว่าดูแลดีกว่าพ่อกับแม่กิจกรรมต่างๆมากมาย นะครับโดยเฉพาะความปลอดภัยอยู่ในสายตาพวกเรา 24 ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นจนนอนนอนก็มีคนไปตรวจว่านอนหลับไหม นะครับ ทุกอย่าง ท่านจะภูมิใจ ท่านเอาลูกไว้ที่บ้านท่านอาจจะดูไม่เท่าเรา นะครับไม่รู้เขาไปไหนมาไหนนะครับแต่มาอยู่ที่นี่พวกเราดูแล อย่างดีลูกท่านจบจากที่นี่ไป ก็รับประกันว่าเขาจะเป็นคนดีในสังคมรอด ฝากพวกเราด้วยความมั่นใจแม้จะยากลำบาก แค่ไหน ในการเอาลูกๆของพวกเรามาอยู่ด้วยกัน700 คน ครูต้องดูแล 24 ชั่วโมง ภาคภูมิใจโรงเรียนแห่งนี้ผมกล้าขึ้นชื่อที่หน้าประตูว่าโรงเรียนของพระราชาได้อยากชื่นชม ผมพาลูกไปแข่งทักษะ ไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอ ทุกคนจะชมว่าลูกราชประชา ทำไมน่ารักจังเลย